อืมหอมฉุยเลยค่ะ หอมฉุยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมตามใจชอบนะคะ กุ้งไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ว่าสุกง่ายที่สุดเลยนะคะ กุ้งนะคะ พริกขี้หนูที่เรา <coughs> หั่นเอาไว้เพื่อให้นี่ค่ะ <coughs> หน้าตาผัดพริกแกงกุ้งนะคะ ก็วัตถุดิบก็มีพริกแกงเผ็ด กุ้งแม่น้ำนะคะ หรือกุ้งกุ้งขาวกุ้งกุลาดำก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ก็ใบมะกรูด ใบโหระพา แค่นี้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสก็มีน้ำมันหอย น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ก็อร่อยอร่อยกันนะคะ มื้อนี้ก็ได้กุ้งกุลาดำนะคะ สี่ขีดนะคะ แล้วก็โหระพาหนึ่งกรัม ใบมะกรูดห้าใบนะคะ พริกขี้หนูจินดาเม็ดใหญ่นะคะ ห้าเม็ดค่ะ มาอิ่มอร่อยกันนะคะวันนี้จะมาทำผัดพริกแกงกุ้งค่ะ กุ้งนี้น่าจะประมาณสี่ขีดกว่านะคะ แล้วก็พริกแกง พริกขี้หนูจินดาเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็ใบโหระพากับใบมะกรูดฉีกนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะคะ เรามาผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนก็พอนะคะ ระวังกระเด็น พริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งนี้จะสุกง่ายนะคะ เราพอทำให้สุกนิดหน่อยก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย <coughs> น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เมื่อสุกได้ที่แล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ใบโหระพาใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ ออกรสหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ น้ำน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วก็ยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ อืม หอมฉุยเลยค่ะ หอมฉุยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมตามใจชอบนะคะ กุ้งไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ว่าสุกง่ายที่สุดเลยนะคะ กุ้งนะคะ พริกขี้หนูที่เรา <coughs> หั่นเอาไว้เพื่อให้มีรสเผ็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ หน้าตา ออกมาดีเหมือนคนทำเลยนะคะ หน้าตา อร่อยอร่อยนะคะ ชุดนี้นะคะก็ทานได้ประมาณสองมื้อนะคะ สองถึงสามมื้อเลยค่ะ ก็เชิญมาทานข้าวด้วยกันนะคะ กับข้าวง่ายๆนะคะ อย่างเดียวพอนะคะ แต่ว่ามากด้วยคุณภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ อิ่มอร่อยกันนะคะ มาอิ่มอร่อยกัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ